กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหญิงอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมด่วนด่วนด่วนว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะโทรหาบ่าวแอมเลาะทุ่งแบบด่วนครับ ฝันเด็ดว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ มีผีมาเขียนเลขให้ครับท่านผู้ชม จักผีมาแต่ไสล่ะครับท่านผู้ชม คุณพ่อหญิงหัวหน้าผีพุ่นน่ะ นั่งท่าอยู่นี่ล่ะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อยัง
ครับสวัสดี
นั่น
สวัสดีค่ะ
ครับ
มาในมาดกูอีกคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชมพุ่นน่ะ เสียบในจึงกึงเลยครับ เสือสีฝ่ารัดคอป๊าดโถ ส่งผมแน่นอนนะครับ เอฟ ซี เนาะ อ้าวธรรมดาคนโสดครับท่านผู้ชม คนโสดหนุ่มหล่อตัวครับท่านผู้ชมเนาะพระเอกประจำช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับเนาะ พอหยังคือโทรหาด่วนแต่มีเรื่องมีเล่าวแนวไหนบอกเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับคุณพ่อ
มีบุญปั้นข้าวจีนะแล้วจีเข้าไปวัด
ครับผม
อืมมันก็ ไปพระเพิ่นสัน ว่าเฮาก็ได้บุญได้ศีลเฮาก็ผีก็ได้กินน้ำนะ
ครับ
อืม มาเนี่ยมัน ผันตื่นขึ้นมากับจีเข้าไปวัดดีๆแม่น
ครับขี่เข้าไปวัด
ไป ทำบุญทำบุญปั้นข้าวจีนะเขาเอิ้น
อืมครับบุญบ้านพ่อหยังนี่บุญข้าวจี่บ่ครับ
แม่น
บุญข้าวจี่
เดือนสามมันต้องมีบุญปั้นข้าวจีนะ
โอ้ครับอ้าวบุญแต่ละบ้านก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ
แม่นออกไม้สามคำ
ครับครับผม
อืม
พ่อหยังก็ขี่ไปวัดอยู่บ่ล่ะครับบัดนี้
จีไปวัด
อืมครับผม
อืม
ครับ
พอ
จั่งใดอีกบาดนี้ครับ
มานี่ก็ มันก็ได้สันได้หยังเรียบร้อยแล้วผีก็ได้กินน้ำนะ
ครับผมโอ้
อืม
อันนี้กี่ข้าวจี่ไปถวายเซ่นเจ้าที่เจ้าทาง
แม่น
อืม ครับ
มานี่ก็ ผีมาเขียนเลขให้
ผีอยู่ไสล่ะครับมาเขียนเลขให้บัดนี้
ผีอยู่ในวัดในว่านี่ล่ะ
อืมมันได้กินข้าวจี่กับพ่อหยัง
แม่น
อืมครับผม
ได้กินปั่นข้าวจีเพิ่งมาเขียนเลขให้นะเขียนเลขใส่สามโตนะ
คือสร้างว่าแท้บัด ครับ สามโตเลย
แม่น
ครับผม มันเป็นลักษณะใดล่ะผีนี่เป็นผีผู้หญิงหรือผีผู้ชาย
ผี
หรือผีแบบใด ผีบ่มีญาติบ่หรือผีแนวใดครับ
ผี คือจะเป็นผีบ่มีญาติมีหยังนั่นน่ะมันได้กินได้อยากนำนะก็มาเขียนเลขให้
เขียนเลขให้เลย
แม่น
โอ้ยสิรู้ตัวเลขบ่ล่ะครับเพราะหยังผีบ่มีญาตินี่
โอ้ยหูแม่
ครับ
เขียนให้สามโตเลยแดงจึงหึงเลย
เขียนให้สามตัวเลย
แม่น
เขียนใส่ไสครับใส่กระดาษหรือใส่ขี้ดินหรือใส่
ใส่ กำแพง
ใส่กำแพงเลย
แม่นกำแพงโตเฮ็ดกำแพงไว้นะในวัดนะ
กำแพงใส่ธาตุนั่นบ่ครับ
แม่นใส่กระดูกกระหยังนะ
อืม อืมครับๆๆๆ
อืม มาเขียนไว้ให้
อืมเอานี่ล่ะครับแนวพ่อหญิงเนาะเพิ่นก็ ฝันเห็นเกี่ยวแก่กับผีแนวนี้เพิ่นเป็นหัวหน้าผีนี่ล่ะ ครับเพิ่นก็สิว่าแนวใด
แม่น
ว่าหันกับผีลูกชายมาดึงขาเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
อืมเขียนเลขให้ห้าหกว่าซั่นครับ นั่งสวดมนต์อยู่ดีๆเลขลอยขึ้นมาใส่หน้าเจ็ดสี่หนึ่งเพราะว่าครับฝันว่าได้บวชตัวนี้ <laughs> เนาะครับพ่อหยังเนาะ
แม่น แม่นฝันว่าได้บวชด้วยนะ
มาอีก สองสามมื้อมาฝันเห็นเทวดามาเหยียบก้อนเมฆเขียนเลขให้สองตัวอีกครับ
แม่น
เมื่อคืนนี่บุญเขาจี้
บุญข้าวจี่
อืม จี่ข้าวจี่ให้ผีกินเอาเบิ่งครับ
อืมเพิ่นก็มา
ไผสิแม่นกว่ากัน
เพิ่นก็มาเขียนเลขให้
ครับ เขียนสองตัวหรือสามตัวพ่อหยัง
สามโต
สามตัวเลยเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อหัวหน้าผีสุดหล่อครับ
แม่น
ตัวใดครับพ่อหยังครับ
สามสองห้าเพิ่นว่า
สามสองห้า
แม่นเพิ่นเขียนใส่กำแพงไว้ตัวแดงจึ่งขึงเลย
อืม สีแดงเลย
สีแดงเอาปากกาสีแดงเขียน
อืมบ่ได้บอกว่าให้ขายหน้าซื้อตัวล่ะครับ
บ่บ่เพิ่นบ่บอก
อืม บ่แต่ผีหน้านี่บอกให้ขายหน้าเลย
<laughs> แม่น
โอ้ยสำคัญแฮงเนาะครับพ่อหยัง
แม่น <laughs>
ขายหน้าแนวใดแนวนี้ที่บ่ได้กินไก่ตาแหกแล้วแนวนี้เออๆผีผีหน้านี่แม่มาเข้าฝันบ่ครับพ่อหยัง
บ่บ่มาบ่บ่มาเข้าฝันเลย
หายเลยเนาะครับ
แม่น
อืมเอาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับคุณพ่อพระเอกใหญ่เอาเลขสามตัวก็ได้เนาะครับเนาะจั่งใดอีกครับบาดนี้
มันก็ก็บ่มีหยังมากมายแหล้วมันก็
มีซ้ำนี่
<laughs> มีส่ำนั้น
ผีปอบมันมาขึ้นเต็งหน้าเต็งตาเต็งขาเต็งแข้งอยู่บ่ล่ะครับ
เต็งแต่มื้อนั้นล่ะ
เต็งแต่มื้อนั้นก็หายเลย
แม่นเสียเลย
เสียเลยแวบเลยครับอ้าวบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเนาะเพื่อเป็นแนวทางวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
แม่น
เอฟ ซี ก็ถามหาคือเก่าล่ะครับคิดฮอดพ่อหยังเนาะครับเนาะแนวคนอยู่คนเดียวคนโสดครับท่านผู้ชมอีสานบ้านเฮานี่ล่ะบุญข้าวจี่ครับท่านผู้ชมผีเพิ่นได้รับส่วนบุญแล้วเพิ่นก็มาบอกเลขเนาะพ่อหยังเนาะ
แม่น
ครับผมขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับคุณพ่อหัวหน้าผีครับกราบขอบพระคุณครับคุณพ่อหญิงสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ คุณ
ครับสวัสดี
ับครับผม
พ่อยังขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำด้วยครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของพ่อหญิงครับหัวหน้าผีครับท่านผู้ชมเลขสามตัวเขียนใส่ในกำแพงว่าซั่นครับเห็นชัดเจนสีแดงจึงคืงครับท่านผู้ชมเนาะบุญเขาจีครับ เอฟ ซี สามสองห้า สามสองห้าครับแล้วก็ผีลูกไส้มาดึงขาครับบอกห้าหกห้าหกครับแล้วก็วันอาทิตย์ก่อนครับเทวดาครับเหาะลงมาเหยียบก้อนเมฆครับ เอฟ ซี เขียนเลขให้สองตัวเด็ดๆว่าซั่นสามศูนย์สามศูนย์ครับแล้วก็ฝันมาอีกครับฝันมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเนาะนี่ฝันว่าได้บวชด้วยครับบาทนี่ฝันว่าได้บวชไปเข้าโบสถ์ไปสวดมนต์ครับ เอฟ ซี เลขลอยขึ้นมาตัวแดงซึ่งจึงคืงครับสีทองแก้มสีแดงว่าซั่นครับเจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งครับ เอฟ ซี มาล่าสุดมาล่าสุดนี่ผีได้กินข้าวจี่กะสาม สองห้านะครับเนาะสามสองห้าครับเป็นตัวเลขสี่หางครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณพ่อหัวหน้าผีของเฮาครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันพึ่งไปใช้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ